เอาเลยครับผมก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าทุกคนกันเลยนะครับก็ครับผมก็วันนี้ก็คือผมจะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับสายฟรีนะครับผมก็คือคุณผู้ชมจำ skin ปืนตอนนั้นที่ผมเคยรีวิวให้ดูไหมคุณผู้ชมก็คือจะเป็น skin ปืนของ เอ เค นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นของ ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับนั่นแหละคุณผู้ชมซึ่งเขาแจกฟรีนั่นเองนะครับไม่ได้แจกฟรีเฉพาะเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟอื่นแจกแต่เซิร์ฟไทยไม่แจกนะครับเพราะว่าเขาแจกกันทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆเลยนะครับบอกเลยว่าค่า stat หรือค่า status ของมันเนี่ยโกงมากๆเลยแล้วก็มีเอฟเฟกต์หลากหลายมากๆเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยสำหรับวิธีการรับสามารถรับได้ไงแล้วก็ทำยังไงนะครับถึงจะได้รับนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับกิจกรรม Booyah นั่นเองนะครับก็คือเขาจะมีแจกเป็นหินอัพอาวุธฟรีนั่นเองนะครับนี่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมที่แบบอ่าตรงนี้เนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยก็คือมันจะเปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่แหละคุณผู้ชมก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ เพราะว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นอ่าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมนะครับซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบสี่ เขาจะมีการแจกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นรูปนี้เลยนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นหน้าตาเขาเรียกว่าอะไรเป็นไทม์ไลน์ของกิจกรรมนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมอันแรกก็คือจะเป็น Booyah Calendar นั่นเองหรือว่าจะเป็นปฏิทินของ Booyah นั่นเองของทั้งเดือนนี้เลยที่คุณผู้ชมจะได้รับของฟรีตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเออก็บอกเลยว่าแจกหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับวันที่ สิบหกนะครับก็คือกิจกรรมเพิ่งเริ่มไปนะครับหลายๆคนก็ได้เข้าไปเล่นบิงโกได้เข้าไปติด top อะไรกันบ้างแล้วนะครับนี่ก็สำหรับวิธีการเก็บแต้มยังไงได้เยอะๆเนี่ยสภาพดูดิสอนคนอื่นว่าอยากให้เก็บเยอะๆแต่ตัวเองได้สามแต้ม อายเขา <laughs> ก็สามารถไปดูคลิปได้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ trick วิธีการเก็บอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแต้มนั่นเองนะครับนี่แต้มที่แบบเขาได้พันสามเนี่ยเขาทำยังไงนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับแต่ผมได้สามเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นตอนนี้ก็คือ ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เลยนะครับเออไม่ค่อยได้เล่นนานเลยนะครับก็นี่เลยนะครับก็สำหรับคนที่เขาได้เยอะๆก็คือเขาขยันเล่นด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้ก็คือต้องอ่าขยันเก็บโทเค็นมาเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่งงว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะได้แบบนี้แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ skin คาถะแล้วก็คาตานะฟรีๆเนี่ยก็ไปดูคลิปผมได้นะครับสรุปรายละเอียดไว้แล้วนะครับสำหรับชุดแลกเปลี่ยนชุดฟรี skin ระเบิดอะไรเนี่ยสามารถไปดูได้นะครับนี่พวก skin ระเบิดอะไรแจกฟรีเยอะแยะแจกชุดฟรีเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยเอามาดูกันที่ไทม์ไลน์ต่อไปเลยนะครับนี่ก็คือวันที่ สิบหก เหมือนกันเนาะแจกเป็นชุดนะครับเออก็ต้องรอแบบตอนนี้เรายังแลกชุดไม่ได้สำหรับใครที่มีโทเค็นมงกุฎเยอะแล้วก็ยังแลกไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องเก็บสถิติด้วยนะครับใครที่แบบ Booyah เยอะที่สุดก็คือเขาจะทำการรวบรวมสถิติ ทั้งโลกเลยนะครับว่าให้เป็นเท่าไหร่นะสามสิบพันล้านนั่นเองนะครับถึงจะได้รับจึงจะมาสามารถเอาไปแลกชุดได้ก็คือต้องสิบล้านนะครับผมสิบพันล้านนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเยอะก็ประมาณนั้นเลยนะครับโอเคผมก็ต่อไปเลยนะครับนี่วันที่สิบหกตุลาคมนะครับก็นี่เลยนะครับสิบหกตุลาจนถึงวันที่หนึ่งนะครับก็คือ Booyah Leaderboard นั่นเองก็คือนี่แหละที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละคนที่ติด leaderboard ก็คือสูงสุดเนี่ยนำโด่งไปถึง หนึ่งพันสามร้อย เลยนะโอ้โห มันเล่นกันยังไงเนี่ยคุณผู้ชมเขาโอ้โหเขาโหดจริงๆแหละผมขอดูหน่อยนะเขาโหดจริงอ่ะคนนี้เดี๋ยวสี่ทีหรอนี่ สี่ทีโอ้โหโหดจริงอ่ะ โหดจริงคนนี้คุณผู้ชมดูดิเขาเล่นเป็นแบบไหนอ่ะอ๋ออัตราการตายก็ก็ไม่เท่าไหร่แต่เขาขยันเล่นนะคุณผู้ชมก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้อะคุณผู้ชมก็คือต้องเล่น หนึ่งพัน กว่าตาโอ้โห สองพัน ตาได้มั้งเนี่ยวันหนึ่งคุณเล่นขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องว่างจริงๆนะครับถึงจะมาเล่นกิจกรรมนี้ได้ก็ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับผมนะเอออ่ะต่อไปเลยดีกว่านะครับนี่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ Booyah Quest นะครับรับเป็นอ่า skin มีดฟรีนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟไทยเอามาแจกฟรีหรือเปล่านะครับอ่าเซิร์ฟอื่นก็มีแจกฟรีนะครับเดี๋ยวผมดูอันอื่นดีกว่าเขาอันนี้ก็คือจะเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟหนึ่งก็นี่ไม่ได้แจกนะครับเออก็เซิร์ฟอื่นไม่ได้แจกเอ้ยก็แจกมีดเหมือนกันนะครับนี่มีแจกมีดเหมือนกันอันนี้แจกวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบเขาจะแจกเป็นอ่าเป็นหัวนั่นเองนะครับเป็นหัวอะไรเนี่ยเป็นแบบโอ้โหเท่มากครับหมวกนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นหมวกนั่นเองนะครับอันนี้ก็ก็แจกเหมือนกันนะครับมีดแต่เซิร์ฟไทยผมไม่มั่นใจนะครับผมก็ไม่ขอฟันธงแล้วกันว่าเขาแจกหรือเปล่ามีดเพราะว่าเขาก็แจกเป็นอ่าคาตานะกับ skin กระทะไปแล้วนะครับแล้วก็มีชุดแล้วมี skin ระเบิดแล้วก็แจกเยอะไปแล้วนะครับผมคิดว่าเซิร์ฟไทยอาจจะไม่แจกก็ได้นะครับแต่ถ้าอ่าอาจจะเป็นไปได้นะมันก็มีมีความเป็นไปได้นะครับเขาอาจจะแจกนะครับก็เอาดูดูกันไปนะครับคิดว่าก็คุณผู้ชมคงไม่สนใจของมีดตรงนั้นหรอกคุณผู้ชมน่าจะสนใจเป็นปืนมากกว่านะครับและนี่เลยนะครับก็คือในวันที่ ยี่สิบสี่ October จนถึง หนึ่ง November หรือว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้เนี่ยจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะมีการแจกเป็นหินอัพตัวเขาเรียกอะไรเป็น skin ปืนนั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยแหละที่ผมเคยทำคลิปไปตอนนั้นคุณผู้ชมน่าจะเข้าไปดูแล้วนะครับนี่อาวุธตอนนี้เนี่ยเนี่ยมันยังไม่เปิดนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับซึ่งในอาวุธนั้นน่ะมันจะมีอยู่สองอาวุธนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะจะเป็นเหรียญของ ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับซึ่ง ยู เอ็ม พี ตอนนั้นผมไม่ได้เจาะลึกอะไรนะครับแต่ก็สามารถไปดูได้นะครับว่า status มันเป็นยังไงที่มุมขวาตัว ไอ นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็มีหลายๆคนเข้าไปดูกันแล้วนะครับก็น่าจะอ่าตอนนั้นผมยังไม่ฟันธงเลยนะว่าเฮ้ยมันจะแจกฟรีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห skin ขนาดนี้ระดับแบบนี้โอ้โหเหมือน legend เลยอะระดับแบบตำนานเลยอะคือแบบเท่มากๆเลยนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์ของปืนเนี่ยก็คือยิงปุ๊บเนี่ยมีเอฟเฟกต์การวิญญาณไหลออกมั่งโอ้โห มีเอฟเฟกต์ของมันก็คือตัว status ของมันก็คือมีความพิเศษเจาะ ice wall ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับ skin ปืนของ เอ เค นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะคุณผู้ชม มีอัตราการยิงสองหน่วยเลยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่แบบไม่มี skin ปืน เอ เค เนี่ยก็คือสามารถไปอัพได้เพราะว่าเขาจะแจกเหรียญฟรีๆนะครับแจกเหรียญโทเค็นเนี่ยไปอัปเกรดกันฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะได้ท่าทางฟรีไปด้วยนะครับสำหรับ เอ เค นะก็คือจะได้ท่าทางแบบถือนั่นน่ะคุณผู้ชมที่ถือเป็นอ่าปืนนั่นแหละถือมังกรนะครับหยิบมังกรโอ้โหเท่จัดอ่ะ <laughs> เท่จริงคุณผู้ชมโอ้โหโคตรจะแบบโชคดีอ่ะคุณผู้ชมก็คือโอ้โหบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับก็คือเขาจะมีแจกในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็พร้อมกันเลยนะครับทั้งตัวสี ยู เอ็ม พี นะครับจะเป็นสีฟ้าตัวนี้แล้วก็จะเป็นหินมังกรตัวสีแดงตัวนี้นะครับหินมังกรตัวนี้ก็คือนั่นแหละจะเป็นปืนมังกรสีฟ้านั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับใครอยากดูลึกๆนะครับดูวิธีการได้รับอะไรลึกๆกว่านี้ก็ไปดูที่มุมขวาตัวไอนะครับเผื่อใครดูมาแล้วผมจะได้ไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอ้โหบอกเลยว่าว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยจะได้รับสิทธิพิเศษเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมจะปลดล็อก ability ถึงแปดขั้นเลยนะครับเมโอ้โหมีชื่อสีแดงหรือว่าสีอะไรนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็คือยิงปุ๊บจะขึ้นชื่อด้วยแล้วก็มีวิญญาณออกจากตัวของคนตายด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหเอฟเฟกต์นี่แบบโคตรเท่อะแต่ก็มันมีลดความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะผมก็งงเลยปืนมันหนักหรือยังไงเนี่ย เหมือนปืน Gatling หรือเปล่านะครับที่แบบถือแล้วแบบหนักลำบากนะครับเออประมาณนี้เลยนะครับส่วนวิธีการได้รับนะครับอ่าสำหรับ skin ยู เอ็ม พี หรือว่าจะเป็นเหรียญของ ยู เอ็ม พี หรือว่าโทเค็น ยู เอ็ม พี ตัวสีสีตัวเนี่ยตัวสีน้ำเงินตัวเนี้ยจะได้รับโดยการนี่อัปเกรดโทเค็นอ่า after match drop นั่นเองหรือว่าจะเป็นการ drop หลังจบแมตช์หรือว่าคุณผู้ชมเล่นตามปกติเลยแล้วก็มันจะ drop ให้เราเองเมื่อเราเล่นจบเกมนั่นเองนะครับมันจะสุ่ม drop นะไม่ใช่แบบเออเล่นแล้วก็ drop ทุกตาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมไม่มั่นใจว่ามันต้องใช้กี่เหรียญเนี่ยน่าจะใช้เหรียญเดียวแหละคุณผู้ชมใครที่แบบโชคดีก็น่าจะได้ไปเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้เยอะแหละได้ทุกคนแหละแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ เอ เค เนี่ยได้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเขาจะแจกเป็นแบบเช็คอินเลยนะครับก็เหมือน login นั่นแหละเข้าเกมมาปุ๊บกดรับเลยนะครับเข้ามารับได้เลยนั่นเองนะครับเป็นตัวหินอัพร่าง เอ เค มังกรนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ลึกนะครับว่าเขาจะต้องให้อัปเกรดยังไงมีภารกิจยังไงนะครับเหมือนกับการอัปเกรดฮายาโตะอัปเกรดเคลลี่หรือเปล่าให้ไปทำภารกิจโน้นภารกิจนี้แต่ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยสามารถรับได้ฟรีๆเลยผมฟันธงเลยนะครับเพราะว่า ทาง Free Fire ที เอช เนี่ยหรือว่า Free Fire ของไทยแลนด์ของเราเนี่ยก็คือเขาได้โพสต์ไปในแฟนเพจแล้วนะครับว่ามีแจกฟรีนั่นเองนะครับก็แจกฟรีเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นเขาอัปเดตอยู่บนปกเพจเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับผมก็คือแจกฟรีแน่นอนเลยฟันธงนะครับคุณผู้ชมรอรับได้เลยวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้เตรียมตัวอัปเกรดกันได้เลยนี่มันจะเปิดปลดล็อกในวันที่ ยี่สิบสี่ นะตัวนี้จะเข้าเข้าไม่ได้ก็นั่นแหละวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับหรือว่าผมเคยเข้าไปได้ดูแล้วนะไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอนะจ๊ะโอเคผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า